ตอนนี้พวกเรามานั่งจุ่มนั่งตุ้มกันนะครับ อยู่ที่ศาลาริมทางนะครับ สุดหล่อเขาคือหลายแถวว่ามือนี้วะเออ หลายอีหลีครับ
ตัวไหนต้องหานุสสี่ว่าฮอตใช่จะเลิศบ่
เอาที่วัดทรงความกันเดี๋ยวนี้เลยนี่
ไปรับเนี่ย รับช่วยกัน
รับช่วยกัน
ไม่ปอมานั่งรออะไรเนี่ย เรามานั่งรอ
มารอรับบอสสุดที่รักค่ะ
อ่า
คิดถึงบอสมากเลยเอาว่างไปเลยค่ะว่าง
อ่า มาทานมาทาน แม่คิงทำไมแต่งหล่อเลย
เอามากองไว้เลยเดี๋ยวเขามาเอาเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนเนี่ย
รอรับบอสค่ะ
ว้าว
ตัวเล็กไปเอานั่นนั่น
มาทาน แต่งตัวแบบมาทานเลยนะเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้รถส่งของ
ไผ่เฮ้ยของไผ่ชวน
รถส่งของหลายหลายพี่น้อง
ตอนนี้บอสยังไม่มานะคะแต่ว่า
ของเฮาบ่
บอลยังบ่มาครับ
ของพ่อนารับไปในพ่อนาเนี่ย
แต่รถรถส่งของนี่หลายแห้ง
ยื่นเลยค่ะ
เต็มเลย
แต่ว่ารถส่งของนะครับมาแล้วมาแล้วทุกคนค่ะมาแล้วค่ะ
เนี่ย มาแล้วค่ะ มาแล้ว
ขอทางหน่อยค่ะ
ขอทางก่อนนะคะ
ขอทางรถเข้าหน่อยค่ะ
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ระวังนะระวังเด้อ
บอสมาแล้ว รถมาเซตี้
เดินหน้าก่อนครับ เดินหน้าก่อน เดินหน้าก่อน
ถอยหลัง
บัวขั้นนั่นไหมคือเดินหน้าเลย
ตอนนี้รถส่งของก็ประมาณสาม บอสก็เลยแบบ
บอสก็เลยเข้าบ้านไม่ได้
เข้าบ้านไม่ได้
<laughs> โอ้ยตื่นเบิร์ดเอ
แม่เดี๋ยวรีโมทลงมา
โอเคอ่ะแม่กดเลยค่ะ กดเลยป่ะ อ่าเยอะมาก ควก
จะบอกว่ายินดีต้อนรับรถทุนก็เฮนะคะ
ต้องลดกระจกก่อนใช่ป่ะ ต้องลดกระจกลงป่ะ มาถึงแล้วนะฮะ
ส่งของให้มันเร็วเนี่ย
ส่งของยังพันได้แล้วอยู่ มาพร้อมกันทั้งอย่างทุกอย่างเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนไม่เช้าเท่าไหร่นะครับ ก็คือก็อยู่ประมาณ จะห้าโมงนะครับ จะห้าโมงเช้านะครับ Good afternoon จ้านะครับ คุณพี่ คุณพี่ยีนใช่ไหม ผมอ่านถูกบ่ครับ คุณพี่ยีนใช่ไหม นะครับ สวัสดีครับ คุณพี่กัญญาวี สวัสดีนะจ๊ะ ข่าวดีครับพี่น้อง ข่าวดี ข่าวดีแต่เช้าเลย เออ ข่าวดีอย่างน้อนะครับ อ่า คุณหมอนะครับ แพทย์ทางรพสตนะครับ มาตรวจแต่เช้าเลยนะครับ สวัสดีน้องหนุ่ม สวัสดีครับ ข่าวดีก็คือ ปลอดภัยแล้วก็ผ่านทุกคนที่กักตัวครบ สิบสี่ วันด้วยนะครับ yes นะครับ ในที่สุดเราก็ถึง อ่า เวลานะครับ ที่จะได้ทำมาหากินต่อแล้ว ผ่านแล้วทุกคนไม่มีเชื้อนะครับ เป็นลบทั้งหมดที่อยู่ในบ้านที่กักตัวอยู่ที่ตรงนี้ นั่นคือข่าวดีนะครับ พี่น้องครับ ก็ดีใจตั้งแต่เช้า เพราะว่าคุณหมอมาแต่เช้าเลยนะครับ อืม หมอมาแต่เช้าๆครับพี่น้อง มาตรวจนะครับ ตรวจแล้วรอผลแล้ว เอ ที เค ผ่านทุกคนนะครับ เป็นลบทั้งหมดเลย บอสกลับมาถึงบ้าน แล้วเหรอ ไอ้หนุ่มยั่งครับ บอสยังไม่ถึงบ้านนะครับ ไม่มีเสียงเลยจ้า หึ แม่นบอกครับ บ่มีเสียงดิครับ ทุกคนปลอดภัย ขอบคุณนะครับ ผ่านเลยนะครับ ผ่านทุกคนแล้ว ดีใจด้วยนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนยินดีด้วยนะครับ ดีใจอะไรครับพี่น้องบันดิซีเดย์เมื่อได้ไปเนี่ย อืม จะได้กลับบ้านกลับช่องนะครับ เพราะว่า เอ่อ คิดฮอดคนหน่อยครับผม คิดถึงลูกสาวนะครับ ก็ต้องกลับบ้านไปหาลูกสาวเนาะ นะครับ ทุกคนผ่านฉลุยไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ไม่ติดนะครับผม อ่า ไม่มีใครติดเลยนะครับ ดีใจด้วยนะครับ ผ่านทุกคนแล้ว ดีใจน้ำเด้อ ผ้ามาส่งกาแฟ <laughs> โกโก้ให้แล้ว ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปส่งให้ <laughs> ดีใจด้วย สวัสดีนะหนุ่ม สวัสดีนะครับ ยินดี ยินดี เสียงปกติค่ะ โอเค นะครับ ตอนนี้ผ่านฉลุย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดีใจด้วยนะคะ โอเค ดีจ้าพี่หนุ่มดีครับ เอ็ม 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 <coughs> ที่นี่ก็เมื่อคืนนะครับ ตัดงานอะไรก็เสร็จแล้ว เคลียร์งานเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อทำความสะอาดอันนั้นอันนี้อันนี้นั่นโต๊ะตู้เตียงนะครับเพราะว่าเราฆ่าเชื้อฆ่าอะไรแล้วเราก็ทำความสะอาดแล้ว นะครับก็ ทุกอย่างก็ลงตัวนะครับไม่ใช่แบบเออกลับบ้านแล้วโอ้ยถิ่มเฮือนให้เพื่อนหกหูหกตาเขาไม่ใช่นะครับก็คือทำความสะอาดแล้วอะไรแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยเห็นหน้าพี่น้อง โอ้ยคัดดัง นะครับแง่จมูกน้ำตาแตกก็เศร้าๆเดี๋ยวผมก็ได้นะครับ สวัสดีคุณหนุ่มทุกๆคนนะคะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับดีใจหลายพี่น้องคือมันผ่านแล้วนะครับขออนุญาตถอดแล้วกันเนาะ ผมขออนุญาตถอดแล้วกันนะครับพระคุ้มครองเด้อทุกคนขอบคุณครับ ในที่สุดก็ผ่านไปด้วยดีนะครับไม่มีใครติดแล้วนะครับทุกคนปลอดนะครับ ทุกคนปลอดแล้ววันนี้น่าจะเป็นการทำความสะอาดที่ แม่ปอส่วน นะครับแม่ปอส่วนทำความสะอาดนะเอ็มเอ็ม เอ็มเก็บถ้วยโฟมถ้วยอะไรที่ที่พี่บอกหน่อยเร็วแล้วก็เก็บถุงขยะ อืม เก็บถุงขยะแล้วมัดเลยเพราะบ่หันหมามันสะไหม เบื่อหมามันสะของสะหยังนี่นะ เสียงดังมากจ้ะ <laughs> ดีใจด้วยค่ะสวัสดีค่ะน้าหนุ่มสวัสดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามพี่คิงก่อนแม่คิงจ๋า ไอ้ขยะพวกที่เรามัดแล้วเราไปทิ้งไหน ตรงนู้นใช่ไหมโอเคเอาเอามานี่ นะครับ ดีใจด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ตอนนี้น้องวินเนอร์เก็บกระเป๋ายัดใส่กระเป๋าแล้วจะจะไปไหนเนี่ย
ออกจากบ้านเอเอฟ
ออกจากบ้านเอ เอฟ แล้ว
ฮะ
ออกจากบ้าน เอ เอฟ ไง
เอฟแล้วจะไปอยู่ไหนต่อ
อยู่บ้านตัวเอง
กลับอยู่บ้านตัวเอง
โอ
เราไม่ได้ไปต่อ
้ เอะ
เราไม่ได้ไปต่อแล้ว
เราไม่ได้ไปต่อ
ทำไมล่ะ
เพราะแย่ดังจนเป็นลบไง
<laughs> ขากเนาะ <laughs> ดีใจมากมากเลยนะพี่คิงเนาะดีใจมากเลยอ่ะเออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็ ผลการตรวจก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะทุกไอ้ทุกคนตรวจเสร็จแล้วแง่จนน้ำตาแตก
ผ่าน แย่อะไร
แย่จมูก
เออ
แย่ทั้งสองรูเลยนะคะ
<laughs> คือ คือคือไม่ได้แย่ข้างข้างเดียวนะครับแย่ซ้ายขวาเลย
แมน แย่ทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็
ชัดเจน
ชัดเจนมากนะคะเมื่อกี้ก็แบบคุณหมอก็แสดง
อืม
แย่ตูด
ความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าทุก่คนคือตรวจออกมาแล้วผลเป็นลบทั้งหมดเลยนะคะ
ใช ใช่ผ่านผ่าน
แล้วก็สำหรับคนที่จะเดินทางอ่ากลับบ้านต่างจังหวัดที่
กลับ ครับ
มีไหม
ที่ประสานอสมไว้น่ะนะคะเขาก็จะออกใบกำกับให้เลย
อ่าอ่า
ใบเอ่อกำกับการตรวจ เอทีเคให้
อ่าว่าผ่านแล้วนะ
ว่าผ่านแล้วซึ่ง
แล้วก็กักครบสิบสี่วันด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงนะคะ
นะครับ นี่ไปเก็บขยะได้พี่น้องวันนี้เก็บขยะซอยกันนะครับตรงไหนที่มันหกก็จะไปเก็บออกนะครับ
นี่เห็นไหมนี่
เออ
น้ำนี่
กินแล้วก็ไม่เก็บเนาะ เอาละพี่น้อง
มีไม้กวาด
ประกาศไปซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวจังไปเบื้องไล่สดต่อของแม่ปอหรือของแม่กิ้งก็ได้เดี๋ยวเฮ็ดความสะอาดซอยกันก่อนนะครับก่อนจะกลับบ้านจริงๆ นะครับโอเคขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ ใช่
เอาแล้วดึงไปไหมเอา มาแล้วเป็นจังหวะ
เอ็มมันหลายเป็นอยู่ด้วยล่ะ
ไป
เอ็มเอ็มย่าน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เอ็มย่านเสยว่ะ
มันเลิกแล้ว ไปไป จมน้ำมือ
ไอเอ็มกลัว เออเอ็มว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ
รุ่นนี้ฟู่ยากเลยรุ่น ลายมือเลย
บอกขั้นขั้นขั้นอยู่นิ่งๆน่ะมันมันฟูอยู่แล้วล่ะแต่ขั้นมันอยู่บนนิ่งไงกระจม
เอาเอ็มมาขึ้น ขึ้นอย่างมันต้องขึ้น
อีเดอร์มา
ยังไม่อยากกลัวกลัวแล้วเข้ากลัวแล้ว ขึ้นแล้ว
โอ้แต่ว่าลึกลึกลึกกว่าสระนั้นน่ะสูสีกันเหรอวะ
สูสี
หาหกเมตรปุ่นเนาะ ความลึกน่ะ
เนี่ยตรงนี้ก็คือลึกไปแล้วเนี่ย
ใช่
เฮ้ยแมงเอ้ย เนี่ย ตับปวดเล้า
<laughs> โอ้ยเองก็ไม่ระวังเนาะ ไอ้อ้วมสนุกอยู่คนเดียวไอ้นี่เออแกนี่
ออกกำลังกาย
อ่ะขึ้นมาเราหมดแล้วตรงนี้ปะ ได้เหงื่อแล้วปะทำไปด้วยถ่ายคลิปเป็นไงครู
เย็นสบายมากเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ รู้สึกว่าน้ำท่วมหน้าเลย <laughs> เย็นเนี่ย
ค่ะเย็นสบายมากเลย
เอ อ น้ำอะไรก็ครูเหรอ
น้ำเดินค่ะช่วงนี้
น้ำเดิน <laughs> น้ำเดิน เออ นี่นี่ตรงนี้หนู บอสกลับมาแล้วนะครับพี่น้องทุกคนผ่านแล้วนะครับเตรียมก็คือแค่จะกลับบ้านแค่นั้นเองนะครับ นี่พยพรพผ่านผู้เดียวนะครับพผ่านนะครับ พ่อไปขับขี่กลับบ้านว่ามี <laughs> ล่ออยู่ครับล่ออยู่คือยินข่าวว่าสิเปิดช่อง YouTube อะครับพี่พรครับ
ว่าอยู่
คิดว่าสร้างสีใส่ซื้อไหนครับ
ช่างพ่อนี่ล่ะ
สร้างพรอภิรดีนี่บ่
เงื้อ
<laughs> คนละอันเด้อพี่ คนละอันเด้อนะครับเดี๋ยวรอไปติดตามช่องไอพรนะครับผมคิดว่า
รอจังหน่อยจังหน่อย
น่าจะเป็นเรื่องวิชาการต่างๆด้วย แม่นบ่
เนี่ย
นั่นก็ส่วนหนึ่ง
ก็น่าจะบางส่วนที่พอจะถ่ายทอดให้ให้น้องๆได้รู้ต่อบ้างใช่
สืบไปเออแล้วก็ให้แฟนคลับพ่อได้หูนำ นะครับได้เชื่อว่าแฟนคลับบางคนเพิ่นอยากหูเรื่องมูนี่ผมเคยพูดไปหลายครั้งแต่ว่าด้วยเฮาบ่ได้ศึกษามาคือไอ้พรนี่
อืม
ผมบ่กล้าว่าคือหาเขาสิหัว
อืม
ผมก็เลยบอกแค่ว่าหนึ่งสองสามสี่แค่นั้นเองแต่ว่ามันไม่ได้ลึกลึกไปกว่านั้นนะครับผู้ใดอยากหูเกี่ยวกับ
แต่พยายามกำลัง
อิเล็ก หรือ
กำลังกำลังเรียบเรียงขั้นตอนหนึ่งสองสาม
อ่า อ่า
ให้มันแม่นขึ้น
อ่านะครับคือมันมีหลายอย่างอยู่เพราะว่าไอ้พ่อเราเป็นครูอยู่แล้วนะพี่น้องอันนี้บอกให้ก่อนนะพี่พรแกเป็นครูอยู่แล้วแต่ที่นี่ก็แค่ว่า ด้วยความโน้มมาข้างนี้นํแล้วก็พี่หมีเนาะเป็นหมอลำก็คือเอาง่ายๆว่าต้องทำตามสีภรรยาสั่ง
อืม เขาเรียกว่าช่วยกันทำมาหากิ
ช่วยกันทำมาหากินนะครับ
น
ก็เลยจบจากครูดีกว่า แล้วพี่พี่พรก็เลยออกมาทำที่สิ่งที่ตัวเองชอบน่ะเนาะ
แม่
ที่อยู่ในบ่ต้องมาอยู่ในกรอบไผนั่นน่ะอันบางอย่างน่ะ
บ่ คือบางอย่างเขาก็ทา บางอย่างก็ต้องรอรอที่เพื่อที่เราจะมีเครื่องมือ
อืม
มีเครื่องมือหนึ่งสองสามเราพิสูจน์แล้วก็
ครับ
ช่างของตัวเองให้แม่นยำค่อยมาถ่ายทอด
ครับ
จะดีกว่า
อืม ที่จริงคือของพี่พรเรามีวงอยู่บ้านนะครับพี่น้อง มีวงมีเครื่องเสียง ทุกอย่างมี ก็คือพอบอกงานได้เนาะอ้ายเนาะเพียงแต่ว่ามันมาติดก็คือโควิดนั่นเอง
ครับ แม่ช่วงโควิดก็ได้พักยาว
งานก็เลย ดีก็นอนซื่อๆหน่อยแล้วก็เออก็เลยมาซอยทั้งบอสทั้งหนีน้ำ
แม่
นะครับ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้หรอก มันจะยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ไว้ไว้นี่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับเอ่อช่องช่างพรเนาะก็สิเป็นช่างพรแสงทองฟินแลนด์นั่นแหละ
ตอนนี้เป็นแค่ว่า แม่น
เออต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่าสารพัดช่างครับว่าอยู่นี่ ย้อนเราทุกคนต้องเป็นทุกอย่างอีหลี
แม่น
เออแต่ว่าเป็นน้อยเป็นมากก็สอนกันไปง่ายเนาะ
แม่นแม่น
บางอันข่อยบ่ฮู้ก็ถามเราได้พี่น้อง ก็ด้วยวิชาการหรือว่าบางอย่างก็ถามอ้ายเรา
อีกไม่นานนะอีกไม่นาน
อ่า
โอ้ ขออยากจะรันนะทุก
<coughs> โอเค
จากแก่นโทรหามาแล้วมีอะไรเนาะ
<coughs> มีผู้ลงคนนะครับพี่น้องบ่หิวข้าวนะครับบ่หิวข้าวเลยนะครับ มาเบิ่งจานเขาเพิ่นดูผู้เพิ่นบ่หิวนี่ เบิ่งดูนี่เนี่ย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 
จากแก่นเลี้ยงกว่าอยู่แล้ว
เนี่ย ผู้เพิ่นบ่หิวข้าว ไปไสล่ะบุ โอ้ยเจ้าของจานเนี่ยได้พายเบิ่งเจ้าของจาน ใส่เฮ็ดมือจังได๋มาบ่หิวข้าวนะเฮ็ดมือจังได๋บ่หิวข้าว <laughs> ปาตอดนะบ่พออ้ายบ่ได้หิวข้าวพะนักมือเพิ่นอยู่เสียแล้วพี่น้องเออ แซ่บไหมครับพระเอก แซ่บบ่โอ้กี่หอมหยังนั่นแม่โทรหาแล้วน่ะ ทอดไข่ เออบางลาเด้เฮ็ดหยังกินลูก
ปลอดภัยครับ
โอ้คือว่าม่วนแท้
ติดใจใครเข้ม
ฮะ
เอ้ยใครติดใจใครเป็ด
โอ้ยเนาะ ไข่เค็มคือสิทอดได้ปะ
ใครใครเข้มลองจริงก็พอตอดโอ้ใครเข้ม
โอ้ไข่เค็มลงอีกก็พอตอด
ไข่เค็มกำลังทำอยู่ลูกอีกสิบห้าวันก็กินได้ครับ
ห้าวัน
โอ้โอ้ยตอนนี้ไข่เค็มดองบ่
แม่ดองไปแล้ว
ว้าวนะครับโอ้โอ้ยมัน ไอ้ตอนผัดเขาจะเสียบจะเสียบพี่น้องเนี่ย
นี่ดี
หน้าหน้าตาแบบจะทำแบบ professional จริงๆนะ เรื่องเห็นกับเขายกให้เราหลวด บ่หิวนะครับเบิ่งมือบ่หิวบ่หิว <laughs> บ่หิว คว่ำนะเนื้อมันจะคว่ำนะ
จนฝันเนาะ
ฝันว่าอะไร
ฝันว่าได้กินข้าวอะไร
ฝันว่าได้กินข้าวโอ้ย
อืม
นอนจะไปฝันตายฮะ เอากินดกเข้าไปกินข้าวที่มีขวดโซดาวะ ลืมดู
โอ้ยอันนี้ของพระเจ้า
ยังไงนี่ยังไงนี่ของกระเจ้าใช่ไหม
ครับ
โอเคนะครับโอเค